นี่ครับมาดูกันรถเข้าหนึ่งคันเนี่ยกว่าจะเป็นการรับประกันโครงสร้างว่าสภาพเหมือนป้ายแดงเนี่ยมีอะไรกันบ้างอ่ะเฮียนี่ครับสุดหล่อของเราครับเฮียหนึ่งครับ
อ่าโอเคเนาะ
โสดไหมครับเฮียอืมโสดไหมเฮีย
โสดครับโสดครับ
ไป
อ่าโอเคเนาะเข้าเรื่องก็คือหลังจากที่เราซื้อรถเข้ามาเนาะเราก็สั่งเทรลเลอร์ไปเบิกรถเอามาส่ง หลังจากลงรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอารถมาพักที่ลานเก็บรถของเราก่อนครับลานจะอยู่ด้านนี้ เราก็จะเอารถมาจอดพักไว้ที่ลานนะครับโกดังเราก็จะมีหลังคาตลอดเนาะอันนี้ก็ทำหมดเยอะเหมือนกัน
เออ
หลังจากที่รถลงมาแล้ว เราก็เอารถมาพักไว้นะครับ เราก็จะมีแผนก คิว ซี ตรวจรถเข้าเกี่ยวกับพวกสีพวกตำหนิพวกอะไรต่างๆ แล้วก็โน้ตไดไม คิว ซี ไว้นะครับ เพื่อจะมาแก้ไขนะครับ
แล้วคิว ซี นี้เรา คิว ซี ประมาณไหนบ้างเฮีย
คิว ซี ทุกจุดเลยครับประมาณ ห้าสิบ กว่าจุด
โอ้โห
นะครับในใบ คิว ซี จุดใหญ่ๆก็จะเป็นสีตำหนิต่างๆ พวกอะไหล่ part ต่างๆ ไฟท้ายแตกไหมไฟหน้าแตกไหมพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ
โอ้โหแล้ว แล้วพวกนี้คือที่พักรถก่อน
ครับ อันนี้เป็นที่พักรถตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ผลิตเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อก็เราเตรียมเตรียมเอาไปโชว์
ผลิตเสร็จแล้ว ใช่ครับเตรียมเอาไปโชว์รูมโชว์นะครับพวกนี้ก็คือเป็นรถที่ผลิตเสร็จแล้วทั้งหมดเลย
เตรียมไปโชว์ แล้ว ตอนเอาไปโชว์นี่เห็นว่าต้องตรวจอีกรอบหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
มันตรวจทั้งหมดกี่รอบอ่ะรถลงจากเทรลเลอร์มาตรวจหนึ่งรอบก่อน
รถเทรลเลอร์ลงมาตรวจหนึ่งรอบ บิวทำความสะอาดเสร็จล้างสีอะไรดูดฝุ่นเสร็จตรวจอีกหนึ่งรอบ
ตรวจอีกหนึ่งรอบ
นะครับก่อนเอาไปโชว์รูมตรวจอีกหนึ่งรอบ
แล้วคนตรวจเป็นคนเดียวกันทั้งสามสามอันไหม
ไม่ไม่ครับ
ก็คือแบ่งกันหมดเลยโอ้โหก็คือจะเป็นคนละคนที่ตรวจ
ใช่ครับใช่ครับ นะครับ ใช่ครับ แล้วสุดท้ายก่อนส่งมอบก็จะมีคนตรวจเตรียมรถตรวจอีกหนึ่งรอบ
โอ้โห แสดงว่าตรวจทั้งหมดสี่รอบเนี่ยเป็นแผนกเดียวกันไหมครับ
ใช่ ไม่ครับคนละแผนก
ถ้าลงจากเทรลเลอร์แล้วรถไม่ได้มาตรฐานเนี่ยตีกลับ
ใช่ครับ เกิดมีรถมีปัญหามีอุบัติเหตุหรือว่าชนหนักอะไรจริงๆที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของเรา
อ่า
เราก็ต้องต้องตีกลับทันที
อ๋อใช่ไหมครับ
ตรวจจากเทรลเลอร์ปุ๊บอันนี้คือตรวจเบื้องต้น
ครับ
ตรวจภายนอก คือหลังจากตรวจเบื้องต้นแล้วมันต้องมีตรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือตรวจสภาพรถหรือตรวจการใช้งานจริงๆ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเอารถไป test ได้อีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับว่ารถที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมันมีปัญหาไหมเกี่ยวกับระบบช่วงล่างเครื่องยนต์ขับไปทดลองจริงอ่ะก็คือขับไปขนส่งหรือไปอะไรทำตามระบบแล้วก็มีการตรวจช่วงล่าง ตรวจเครื่องยนต์ ตรวจระบบแอร์อะไรต่างๆนะครับ
อืม เอาง่ายๆเลย
ก่อนที่จะเอามาบิว
นะครับอย่างแรกก็คือลงจากเทรลเลอร์ตรวจเรียบร้อยก่อน
ใช่
แล้วพอเทรลเลอร์ปุ๊บเขาจะมีรถอะครับไม่ต้องห่วงมือสองมันต้องมีทำนิดทำหน่อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับพอทำเสร็จปุ๊บก็จะตรวจอีกรอบนึง
ใช่
นะครับแล้วก่อนจะไปโชว์ก็จะตรวจอีกรอบนึงแล้วก่อนปล่อยก็จะตรวจอีกรอบนึง
ใช่ ใช่
ทั้งหมดสี่ตรวจอันนี้แค่ของภายในบริษัทนะอันนี้รวมภายนอกของขนส่งของศูนย์ของพวกบริษัทตรวจรถที่เป็นกลางอีกไหมเฮีย
ใช่ ใช่ อันนี้คือตรวจภายในสี่รอบ มันก็จะมีไปตรวจขนส่งอีกเนาะ ขนส่งตรวจทำไมใช่ตรวจก็คือรถถูกต้องตามกฎหมาย
อีกเป็นห้ารอบละอ่ะ
จดทะเบียนได้ ไม่มีปัญหาเรื่องสวมเลขเครื่อง
ครับ
ตอกแชสซีพวกนี้ถ้าเกิดมีปัญหาเปลี่ยนเครื่องมา
ครับ
ตอกแชสซี ตอกเลขเครื่องอะไรมาใหม่ พวกนี้ขนส่งจะไม่ผ่าน
แล้วเราก็ตีกลับไม่ขายไม่ขายนะ
ใช่ อันนี้เรามั่นใจเลยว่าตรวจขนส่งก่อนถึงมือลูกค้านะครับ
โอเค นะครับ
มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกรถสวมรถผิดกฎหมายรถอะไรนะครับ
โอ้ แล้วเห็นว่าจะมีตรวจรับประกันศูนย์ด้วยอันนี้เป็นเราตรวจหรือบริษัทข้างนอกมาตรวจอีก
ใช่ ศูนย์ตรวจครับ
ศูนย์ตรวจอีก
ใช่รถที่มีเงื่อนไขเข้าศูนย์
โอ้โห
มี warranty ศูนย์ก็ต้องเข้าศูนย์เพื่อให้ศูนย์เขาตรวจสภาพอีกทีหนึ่ง
หลักๆเลยก็จะมาตรวจประมาณแปดถึงเก้าอย่าง
ใช่ครับแล้วก็มีสุดท้ายก็คือบริษัทตรวจก็คือตรวจคุณภาพรถยนต์ว่าจะได้เกรดกี่ดาวอะไรประมาณนี้
ก็แล้วแต่ อ่าเพราะบางทีเนี่ยไฟแนนซ์นะครับเราตรวจภายในไฟแนนซ์เขาไม่เชื่อนะต้องมีบริษัทกลางมาตรวจให้บริษัทนี้เขาจะเป็นการรองรับให้ไฟแนนซ์ว่าอ่าถ้าคุณตรวจแล้วว่ารถเดิมแต่ลูกค้าไปเจอรถไม่เดิมเนี่ยบริษัทนั้นต้องซื้อรถต่อจากไฟแนนซ์ไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับก็กันความเสี่ยงของเขาประมาณนี้
ก็เรียกว่า inspection
โอ้โชว์ได้
บริษัท inspection
โอเคครับเฮียครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมนะแล้วเห็นว่าเนี่ยตอนนี้คือรถเข้ามาเตรียมไม่ทันนะครับ
ครับ โอเคครับผม ใช่
เซลล์นะครับนี่ครับมากำกับยางเองนี่นะครับอันนี้มาทำอะไรครับน้องแฟม
ยางใหม่ให้ลูกค้า
สั่งใหม่เหรอ
สั่งใหม่ครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับก็เหมือนที่บอกนะครับพี่คือรถบางรถเนี่ยยางที่ติดมากับรถเนี่ยมันไม่ได้ละลูกค้าเก่าที่สั่งมาไม่ได้ยางเปอร์เซ็นต์มันก็หายากนะครับบางทีเราก็สั่งของใหม่ลูกค้าเลยอะไรไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนไม่ยุ่งยากนะครับอ่ะใครที่สนใจครับติดต่อมาเลยที่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง ครับ หรือ add ไลน์มาที่ แอท เก้าเก้าเก้า จี ครับ